เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจด ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่น krixi นะครับ mage ที่เล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็เก่งตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยผมจะออกตัดเลือดมานะครับ อันนี้จำเป็นจะต้องออกตัดเลือดนิดนึง เพราะว่าเอ่อศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ มีตัวฟื้นฟูเลือดอยู่เยอะมากนะครับ เนี่ยครับ อย่างตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเทรน เทรนนะครับ นี่ก็จะเป็นเทรนตัวแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรง offlane ก็มีตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องออก item ให้มันถูกสถาถูกกับสถานการณ์นะครับ คือตรงนี้เนี่ยก็จะเจอกับฟอร์เรนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไป gank กับเอ่อ offlane นิดนึงนะครับ เพื่อต้องการแบบเอ่อรีบรีบฆ่าตัว offlane นะครับ เพราะว่าอย่าง krixi เนี่ยคือมี skill สองปุ๊บเนี่ยก็คือแบบยกแล้วก็ใช้ skill หนึ่งค่อนข้างแรงนะครับ แรงมากเนี่ยครับ มันคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบนะครับ ตรงนี้เนี่ยป่าของเราอ่าป่าของศัตรูเนี่ยก็จะเป็นกับบัตเตอร์ไฟนะครับ ซึ่งบัตเตอร์ไฟเนี่ยจะแพ้ damage เวทนะครับ ค่อนข้างแพ้เลย เพราะว่า skill ของบัตเตอร์ไฟเนี่ยก็คือจะเน้นแบบกันพวกกายภาพเป็นหลักนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีรองเท้าเจาะเวทละ เดี๋ยวเราลุยได้ละนะครับ วางไว้ปุ้งเรียบร้อยมา จะตายไหมป่าจะมาช่วยปิดไหมมามามายิงยิงโดนไป flick เข้าไปนี่เรียบร้อยนะครับ first blood เรียบร้อยนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับของ krixi นะครับ ก็คือมี damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็มีทั้ง stun แล้วก็ damage skill หนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยครับมันก็คือเป็นเป็น mage ตัวที่มันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็มีความโหดมากด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปช่วยด้านบนนิดนึง แต่ว่าด้านบนเนี่ย carry เดินแบบนิดนึงนะครับ แล้วก็ป่าเราก็ไปยั่วทาง offlane ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราพยายามเคลียร์ creep เลนกลางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ mage นะครับ เราพยายามเคลียร์ creep ให้เร็วๆนะครับ แล้วค่อยไปเติมเพื่อนนะครับ โอเค เนี่ย เราก็เคลียร์ก่อนได้เปรียบนะครับ ตรงนี้เราก็ไปเราจะไป gank กับเพื่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ carry กับ roam เราเนี่ย เออต้องต้องบอกว่า carry carry กับ roam เราเนี่ยเป็นตัว late game นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราจำเป็นจะต้องช่วยนิดนึงนะครับเป็นไถมาโอเค เราต้องดูจังหวะนิดนึงนะครับ ยิงไปโอ้โห ไม่โดน พลาดนะครับ พลาด เราต้องพยายามถอยละ แต่ว่าคอยช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับ คอยต่อตอนหน่อยโอเคครับ เดี๋ยวเรา โอ้ carry เราตายนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้อะไรกลับมาด้วย โอเคไม่เป็นไรครับ อันนี้เราอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าอลิสเป็นตัว late game นะครับ น่าจะต้องกลับบ้านละ โอเค เพราะ mana เราแทบไม่มีละ ตอนนี้สกอร์เราตามหลังอยู่นะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ยเหมือนโดนไถป้อมรัวๆเลย ด้านล่างเนี่ยตัวเอ่อล็อกซี่ก็ค่อนข้างสู้กับฟลอเรนติโนไม่ได้นะครับ ฟลอเรนติโนมีแบบ ฟื้นฟูเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นล็อกซี่อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ โอเค เราฆ่าเคลียร์นิดนึงโอเค เดินตามไปช่วยนะครับ อันนี้คิวเลนเขาพยายามเข้าทางหลังให้ได้นะครับ น่าจะเข้า เอ่อโจ๊กเกอร์ได้ โอเค ได้โจ๊กเกอร์มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะไหลต่อ นะครับ โอเค โอ้โห damage เราจ่าย skill แบบ พลาดไปนิดนึงนะครับ ต้องคอยหลบนิดนึงนะ โอ้ มันกำลังจะมา เดี๋ยวผมขอเคลียร์กลางนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลนกลางเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ คือถ้าแตกเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ เอ๊ะ เรียบร้อยนะครับ เรา แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่เคลียร์กลางเนี่ย การเงินเราจะจนนะครับ อันนี้ carry เราตายอีกแล้ว เราต้องคอยเช็คเช็คพุ่มให้นะครับ ผมว่ามันอยู่ตรงพุ่ม พุ่มขวานั่นแหละ แต่ว่าขอไปเคลียร์เลนกลางนิดนึงนะครับ เพราะว่าสี่นาทีแล้ว ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดเราเคลียร์พลาดเนี่ย แล้วก็ศัตรูเนี่ยสามารถเอาป้อมกลางได้เนี่ย อาจจะมีปัญหาทีหลังนะฮะ ขอเคลียร์ก่อนนิดนึงนะปุ้ม นี่มีฟลอเรนติโนกับบัตเตอร์ฟลายอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยนะครับ ต้องไปช่วยนะ skill ปุ้ม โอ้โห ไม่ได้นะครับ เรา เขาบวกกันไม่สุดนะฮะ เราก็มาเคลียร์กลางต่อนิดนึงนะฮะ โอเค ลุยต่อนะครับ โอ้ เขาจะเข้าสุดนะ อันนี้ไม่ไหวนะ เราต้องช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห เจอไทยอย่างนี้ ไม่น่ารอดนะครับ เราเน้นเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ creep ก่อนนะครับ เออเดี๋ยวเพิ่ง เพราะว่ามันมาสามตัวเราไม่สามารถ เราจ่าย damage อ๋อ ป่านี่เริ่ม เริ่ม เริ่มบอกละ เติมกันให้กูบ้างดิ <laughs> ก็ต้องคอยดูจังหวะนะครับ จริงๆป่า ป่าก็ต้อง ควรจะให้โลมเป็นตนคนเปิดนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้ โอ้โห สวยนะครับ อลิใจสวย แต่ว่า โอ้ ผม ผมจะตายเอา บัตเตอร์ไฟมาเติมนะครับ เดี๋ยวผมยิงไปนิดนึงนะครับ ปึ้ง เรียบร้อย ได้ไหม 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 จ่ายลงมา โอ้โห โอ้โห อืม โอเค ไวโอ ยังได้กลับมานะครับ แล้วก็จะได้บัตเตอร์ไฟไหมเอ่ย ได้ไหม ได้ไหม ได้เหอะ โอเค เยี่ยมเลยครับ โอเค fight นี้เราค่อนข้างโอเคนะครับ ว่าไวโอนี่ เออ อาจจะเสี่ยงตายได้นะครับ ตอนนี้ล็อกซี่เราเหมือนสู้ไม่ได้เลย แต่ว่าก็ทำทำเลนมาได้ดีนะครับ เพราะว่ากลางกลางเขากำลังจะพังละ โอเค ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราสู้สู้ตัวตัวไหนไม่ได้ใน offlane เนี่ยเราพยายามเคลียร์แล้วเรา save ตัวเองนะครับ แล้วก็แบบ คอยทำ wave ทำ wave creep อะไรพวกนี้ครับล็อกซี่มันเก่งด้านทำ wave creep อยู่ละ โอ้ยมันมันเจ็บนะครับฟอเรนติโนมา เอ ไวโอบอกให้สลับนะครับ ก็เดี๋ยวจะสลับมากันนิดนึงนะครับ ว่าเลนกลางเนี่ยก็เลนกลางเดี๋ยวให้ล็อกซี่เคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง ได้ปะ ไวโอน่าจะกันกันล่างไหวไหม คอยเช็คพุ่มให้เนาะ โอ้ ตรงนี้ข้างล่างมาสามนะครับ มาเยอะนะครับ มาเยอะ มาสี่เลย โอ้โห มาสี่นี่ไม่ไหวนะครับ อือโอ้โหผม flick ไม่ทัน โอ้โห flick ไม่ได้ โอ้โห ตายเลย อ่า จะปิดได้ไหม ปิดได้ไหม ปิดได้ไหม โอเคได้นะครับ คิวเลนปิดได้นะครับ แต่ว่า เออเหลืออีกตัวจะรอดไหมเอ่ย โอเค ได้ double kill ไปนะครับ คิวเลน จะได้อีกตัวไหมฟอร์เรนฟึบโอเค เรียบร้อย triple kill นะครับ เอาอีกตัวเหรอ จะดีเหรอ จะดีเหรอ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มนะ เออ คิวเลนคิวโอ้โห ระวังโดนไถขาป้อม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ผมเสียวแทนเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดเจอไถเข้าป้อมนี่มีโอกาส ตายได้นะครับ เดี๋ยวลองไปช่วยทางล็อกซี่ก่อนนะครับ เพราะว่ามีบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟคอยแบบกำลังจะป่วนล็อกซี่นะฮะ ฆ่าได้ไหมปึ้งเรียบร้อย เอาโอ้โห ผมไม่กล้าเข้าสุดนะครับ เพราะล็อกซี่เขากำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ เราต้องไปเติม roam กับเอ่อแค่ลมกับป่านิดนึงนะครับ เติม damage เวทนะครับ โอ้โห มีระดับพุ่มนิดนึงนะ มันน่าจะเสร็จละ เราก็ต้องช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้เราเน้นเดินกับเพื่อนนิดนึง โอเคได้กลางแล้ว เดี๋ยวเราไป เออ เราไปทำ wave กลางนะครับ wave กลางเรา creep เข้านะครับ พยายามทำ wave creep ให้ได้เยอะๆนะครับ ก็เล่น Krixi คือพยายามอ่านเกมอย่าเดินแหลมนะครับโหมันมาอย่างงี้โหเกือบเกือบละเกือบละยังดีนะครับ ที่อลิสมีล้างนะครับ ดีมากเลย ทีนี้ถ้าเกิดอลิสเขาแบบเออ ต้องไปเติม damage นิดนึง เออ โอเค กลับบ้านก่อนนะครับ อันนี้ roam mage carry เดินด้วยกันนะครับ ป่าน่าจะ ป่าเริ่มบนละ <laughs> จริงๆตั้งใจเล่นนะครับ ควรตั้งใจเล่นนะครับ คือถ้าเกิดในในกรณีเนี่ย เอ่อในกรณีเนี่ยคือมันมันมันต้องแบบ ต้องช่วยกันนะครับ คือเราเล่นเป็นทีมห้าเนาะ อันนี้คือจะให้กันกันแต่คิวเลนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะคิวเลนก็ต้องหาจังหวะเข้านะครับ จังหวะไหนเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับ โอ้ creep creep ล่างเข้านะครับ creep ล่างเข้า ต้องไปกันนิดนึง เอ๊ะ เราเดินเกมต่อนะครับ เราต้องมากันกลางนะครับ กันกลางกันกลางตอนนี้ศัตรูได้ Dark Slayer นะครับ เดี๋ยวเราก็เคลียร์ creep นิดนึง ยังดีนะครับ มีล็อกซี่เป็นตัว ตัวแท้งนะครับโอ้ตรงนี้เนี่ยครับ คือคิวเลนถ้าเข้าสุดเกินมันจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมเปิดเปิดนิดนึง กันก่อนโอ้จะไม่ไหวนะ ไฟนี้ ไฟนี้จะไหวไหมเนี่ย ไฟนี้จะไหวไหมจะไหวไหม โอ้ จะไหวไหมโอ้โหมันมามันมาลุยมันมามันมาเยอะกันมากผมผมไม่ไหวนะ โอ้ คิวเลนตายอีกแล้วนะครับ เออจังหวะเมื่อกี้มันนัวมากเกิน แล้วก็น่าจะเป็นคนกดโหวตยอมแพ้นะครับ ตาม step ไม่รู้จะรีบกดยอมไปทำไมเกมยังไม่จบเลย เล่นป่ามันก็ต้องมีจังหวะเข้านิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรแต่ผมผมคงไม่ไม่ไม่พิมพ์อะไรบอกอะไรนะครับ เพราะว่า อยากให้เขาตั้งใจเล่นกันนะฮะก็ยัง เราก็จ่าย damage ไปที่ตัวแท้งก่อนนะครับ คือหน้าที่ของ mage นะครับ คือพยายามจ่าย skill ไปที่แผงหน้าของศัตรูนะครับ เออแต่ว่าจังหวะไหนที่มันฆ่าได้เนี่ยครับ เหมือนเช่นดักพุ่มอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยค่อยค่อยทำตัวเหมือนอารมณ์เป็น assassin นิดนึง carry นี่ <laughs> เออไม่ใช่ carry เอ่อ krixi เนี่ย <laughs> มันเป็น mage assassin นะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแซว นี่คิวเลนคิวเลนลุยเดี่ยวแล้วนะครับ ลุยเดี่ยวไม่ดีนะ โอเคมาเปิดเปิดเปิด อ่ะ เปิดเปิดเออ เอาดิเอาดิเอาดิเรียบร้อยศัตรูตายสี่นะครับ ศัตรูตายสี่เนี่ยครับมันต้องมันต้องเข้าทีหลังนะครับ มันไม่ได้เข้ามันต้องห้ามเข้าก่อนเนอะ เนี่ยฮะ จริงจริงๆ roam mage ป่านะครับ เดินด้วยกันตอนต้นเกมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มัน perfect มากเลย แต่ว่าเขาไม่ได้มาเดินกับเรา เตรียมยกนะครับ เตรียมยกเปี้ยง โอ้ไม่ทัน เป็นไรนะครับ เราก็ตอดไปเรื่อยๆนะครับ เราเป็น mage assassin อยู่ละ ตีแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนนิดนึง คิวเลนนี่ ใช้ใช้ ulti ได้เปลืองมากครับ โอ้โห นี้เดี๋ยวเราทำ creep ไม่ได้ก็ทำ creep กลางไม่ได้ก็ไปที่อื่นนะครับ โอ้มาเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับฆ่าได้นะครับ ฟอร์เรนกำลังจะมาเราต้องจ่ายแผงหลังนะครับ พยายามจ่ายแผงหลัง โอเค ว่าถ้าฟอร์เรนลำเรารัวๆนี่น่าจะตายนะครับ โอ้จะตายไหม ผมจะตายไหม เฮ้ย ผมลืมดู ผมว่าแต่มองศัตรูจนลืม ดูว่า อินาตายาเอาลูกบอลเกงกิมาอยู่ โอเค แต่ว่าถือว่าสวยนะครับ ตายสี่ศัตรูตายสี่
ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างลาบไม่ดูเลย
เอศัตรูตายสี่นะครับ เราน่าจะได้อีกป้อมหนึ่งนะ มาได้นะ เพราะว่า creep เข้าซะเยอะขนาดนี้ เอ้า เนี่ยครับ คือทำไมถึง ไม่ถึงด่าเก่งกันจัง เราก็ไม่ก็ไม่ตอบโต้นะครับ คือเดี๋ยวเราเราก็มาดูแล้วกันว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ เอ่อ ผลคะแนนเนี่ยใครจะได้เท่าไหร่นะครับ สกอร์เนี่ยเป็นตัวบอกแหละ เอ่อ ทั้งแบบเล่นจ่าย damage คอยป้องกัน คอยเข้าร่วมกับ team fight อะไรเนี่ย จะดีไม่ดีเนี่ยก็อยู่ที่สกอร์นะครับ สกอร์เป็นตัวบอกสิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามแบบอย่าล้ำอย่ายืนล้ำเส้นนะครับ เราเพิ่งพยายามดูนิดนึง ดูเลนนิดนึงนะครับ แล้วก็รอ roam เรามานะครับ เราต้องเดินกับ roam เพราะนี่ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะ เออ น่าจะปิดฟลอเรนติโนได้นะครับ เรียบร้อย เปี้ยงเรียบร้อยนะครับ flick เข้าไป flick เข้าไปยกนะครับ อ่า อลิสกลับบ้านนะครับ จริงๆ อลิสไม่ควรกลับนะ อลิสควร ควรมาเดินกับเรานะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เนี่ยจริงๆให้ให้ offlane เป็นตัวทำทำเลนไปก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราปิดโจ๊กเกอร์นะครับ เรียบร้อย ไม่ไม่รอดนะครับ โจ๊กเกอร์เจอปิดอย่างนี้ตายแน่นอนนะครับ เราต้องทำอีก wave หนึ่งนะครับ พยายามเคลียร์ก่อนนะครับ เราก็คอยเช็คพุ่มให้กับ carry เราด้วย นี่คือเราทำหน้าที่เหมือนเป็น roam ก็ได้นะครับ เวลาเราเล่น Krixi อ่ะเดี๋ยวเราช่วย เอ่อคิวเลนนิดนึง ยกนะครับ ยกแล้วก็ยิงโอ้โห นะครับ ครึ่งหลอดเรียบร้อย เรียบร้อยอ่าฆ่าไปอีกหนึ่งนะครับ เราก็จ่าย damage เรื่อยๆนะครับ โบ๊ะไปยกคู่เรียบร้อยนะครับฆ่าไปอีก double kill นะครับ เอได้ป้อมก็ป้อมบนละ อ่าป้อมล่างนะครับ ยกได้ไหมนะ เราจ่าย damage ที่ข้างหลังนะครับ พยายามจ่ายข้างหลัง เอ จ่ายข้างหลังนะครับ ยกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่าเรียบร้อย ตายห้านะครับ จบเกมแน่นอนนะครับ ก็ ผม กด ulti มั่วแล้วนี่ฆ่าได้แน่นอนนะครับ ตีศัตรูแม่งทุกตัวอ่าแล้วก็จบไปนะครับ กับเกมนี้นะครับ เนี่ยครับ คิวเลนมาทำท่า warp ใส่ ก็ ก็นะ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนละกันว่าแบบ แต่ละคนจะได้กี่คะแนนนะครับ โอเคครับ มา ดูสกอร์กันต่อเลยนะครับ ก็เกมนี้นะครับ เราได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ เนี่ยครับ ได้ เอ็ม วี พี นะครับทำไป สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ก็แล้วมาดูสกอร์ของแต่ละคนกันนะครับ คิวเลนได้อันดับโหลเม็ดเขียวด้วย โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ